งานลัดมหากรรมฟากหน้า ละเด้อแม้งานแต่งคุณเลอขึ้นว่างาน
โอ๊ยเอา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  บุญอะไรหรอกเบิ่งแล้ววันพระก็อยากเสียจิตใจมันสงบสุขก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยข้างบ้านกันทำไมมันเปิดเพลงดังอุ้ยเงอมันบ่เหมาะกับฉันนี่หลี ไททันแคปโตสูงเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลดาวอยู่เจ็ดบาทพี่น้องดาวอยู่เจ็ดบาทค่างวดอยู่ห้าพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยตลอดสัญญาแปดสิบสี่งวดไปเลย เธอเธอเธอมาเบิ่งรถนี่เธอว่ารถมันงามบ่นี่เอาหยับเข้ามาเถอะแม่ไปอยู่หยังไก่ตายเถอะบัดนี้มา เธอเบิ่งดูนี่นะนี่พลาสติกกับหุงอยู่คือเก่าได้พี่น้องเนี่ยเอาขึ้นมาเร็วๆสิสตาร์ทนี่เบิ่งมา โอ๊ยขึ้นบ่ได้ยากน้ำกระโปรงไม่ออก ตกงานคือสิไปสมัครเป็นอาชีพไม่ออกบ่ได้ดอกเด้อเบิ่งส่งล่ะ โอ้ยเครื่องติดปั๊บปั๊บปั๊บเลยพี่น้องนี่เลขไมล์แลนอยู่เก้าหมื่นเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเหือก่อนเมื่อยนี่เอาพูดอะหน้าจอบักใหญ่หนึ่งไหมพี่น้องเกียร์ออโต้ขับง่ายๆง่ายๆเลยเด้อพี่น้องจ๋า ลม เอ บี เอส มีครบเลยเด้อจ้ะกล้องถอยมันก็มีนะเนี่ยเบิ่งดูนี่บ่ต้องย่านถอยละต่ำนั่นต่ำนี่เลยเด้อพี่น้องผู้ใดขับบ่เก่งก็หมดแนะนำเลยเอาคันนี้ล่ะไปใส่งานพี่น้องเหมาะที่สุดเลยจ้ะบ่สะดวกไม่สัญญามาหากมดอยู่เต็นท์กมดรถมือสองมีบริการเฮ็ดสัญญาออนไลน์นำเด้ออันบ่ว่าสิอยู่แก่ใดมุมใดของอันประเทศนี่เด้อประเทศไทยนี่ล่ะก็คือเฮ็ดสัญญาฟรีอนุมัติปุ๊บเอารถส่งมาไปฮอดหน้าบ้านจึ๊กรถพี่น้องเอ้ยบ่มีค่าใช้จ่ายจักบาทเลย อยากได้เงินสดเอาไปสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอาเลยไปโอนเลยเอากมดขออนุญาตไปย่างจงกรมกันนะเมื่อนี้นะโอ้ย ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอตะวันแดงหนอ